ฮะโอ้โหเปิดเพลง
ชินจังบริจาค 50 บาท เปิดเพลงเบน10แล้วเต้น
คุ้ม
เดี๋ยว <laughs> กูเต้นไม่เป็นเว้ยดูหน้ากูด้วยกูเต้นไม่เป็นขอบคุณมากๆครับที่โดนมาแต่กูเต้นไม่เป็นไอ้เหี้ยกูจะทำยังไงอะ กูเขิน กูเต้นไม่เป็นแปลงร่างเป็นตัวอะไรวะ สวอมไฟเออร์ นี่มึงเดินกูสวอมไฟเออร์แล้ว
เปล่งเป็นตัวไรพี่
สวอมไฟเออร์ครับ กูไม่เคยคิดที่จะทำอะไรอย่างนี้เลยนะเนี่ย อ่ะมา
556
กูต้องเป็นเบนเทนให้พวกมึงดูมา แล้วต้องไปเพลงเป็นเวอร์ชันนี่วะ กูจะรู้ โอเคกูแปลงร่างเสร็จแล้ว เรียกโอเคนะครับ
สุดสุด
สุดๆโอเคกูแปลงร่างเพลงจบพอดีนะฮะนี่นะครับ อ่ะ แปลงร่าง
คุ้มคุ้ม
แล้วกูต้องอยู่อย่างนี้ทางร้ายอ่ะมึงคิดเอา อ่ะกูแปลงร่างแล้วเรียบร้อยสวอมไฟเออร์
ทางไลฟ์
ทางร้ายใช่ ใช่ เวนสวอมไฟเออร์กูปล่อยไฟได้แล้วกูก็เต้นด้วย
นิกว่ามาร์กหน้า พรุ่งนี้อีกรอบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูสงสารกู เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเป็นอะไรฮิวมากาซอเดี๋ยวกูต้องไปหามาร์คคาบินมาใช่ไหม เป็นสีเหลืองมีมาร์คสีดำเดี๋ยวกูเป็นเอเลี่ยนเอ็ก ไอ้เหี้ยแม่งมีจะงอยเหมือนโจ๊กเกอร์เลยนี่ดู งอ เพนนี่ไวท์เพนนี่ไวท์เพนนี่ไวท์อันนี้เก็บกูเก็บจะงอยก่อน
จบ
อันนี้แล้วแต่
ชินจังบริจาค 20 บาท
ทำตอนนี้เลย
ทำตอนนี้เลยรวมเป็น
ถ้าเป็นผมผมลงหมด
100 แล้ว
เดี๋ยว กูโดนอีกแล้ว ฮ่าฮ่าไม่ต้องสืบนะครับ โอ้โห ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบ กูทำอะไรของกูอยู่เนี่ย นี่นะครับถ้าแม่มาดูกูอยู่นะฮะแม่กูบอกลูกกูทำเหี้ยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวตอนกี่เพิ่งทำอะไรผมนะฮะ
หมายถึงมีแหมครับบ้าน
The Mask รู้จัก The Mask ป่ะทุกคน นี่ผมแปลงร่างผมไม่เป็นแล้วสวอมไฟเออร์ผมจะเป็น The Mask ละนี่เดี๋ยวผมเปิดรูป The Mask ดู แป๊บนึง เดี๋ยวผมเปิดรูป The Mask ดูโอ้โดนหูฟังโดนหมด อ่ะมา กูทาให้หมดอ่ะ
ผมว่าไม่ใช่
ผมว่าไม่เอ้ย The Mask พี่คือ The Mask รู้จักเปล่าไม่ใช่ The Mask Singer นะ The Mask ตัวเขียวๆอ่ะ The Mask ตัวเขียวๆผมว่าเอเลี่ยนเดี๋ยวกูหายจังงอยก่อน
ผมเว่เอเลี่ยน
เดี๋ยวกูจะเป็นตัวใน Italian Brainrot กูคือทศกัณฐ์ครับ แม่งมาทุกตัวตัวไหนตัวเขียวกูเอาหมดอะสลามกูคือกู๊ปครับนี่กู๊ปเฮ้ย ลงฟังกูอีกใจเย็นนะเล็ก ตรงไหนสีขาวอีกเอ้ยสีขาวเฉยตรงไหนตรงไหนตรงไหนไม่ได้อีกอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ฟึบเรียบร้อยครับ อ่ะตรงนี้ด้วยอ่ะ กูให้ตรงนี้ด้วยอ่ะ กูให้นี่อ่ะกูให้นี่ด้วย banner reset แล้วช่างมันฮะ ไหนอีกอ่ะของกูตรงนี้ด้วย เรื่องราวมันพบกับเรื่องราวมันเริ่มขึ้นเมื่อตอนพบ กับเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด แต่ของกูนี่ หมุนตรงไหนวะเนี่ยอ๋อ แต่ของกูนี่ ของกูเรื่องราวมันเริ่มขึ้นเมื่อเราพบกับไอชินจังนะฮะ นี่พี่เป็นในตัวนี้ เหมือนปะ เหมือนปะ นี่คือ The Mask เรื่องราวมันพบ
ผมว่าแบ้วต้องตัวนี้
เรื่องราวมันเริ่มขึ้นเมื่อพบกับไอ้นี่
เหมือนจริง เหมือนอยู่
What the fuck คนดูทำให้ผมเปลี่ยน
ผมกำลังว่าจะพิมพ์ตัวหน้ากาก
เนี่ยแหละ The Mask
อยากเหมือนคนนี้ต้องท่าพัก
เดี๋ยวกูหาชุดสีเหลืองกับหมวกสีเหลืองมาใส่ด้วยมึงรอกูมีตังค์มากๆก่อนเดี๋ยวกูคอสเพลย์ให้เหมือนลุงเอเลยเดี๋ยวกูให้ปั่นเลย เรียบร้อยหูฟังผมโดนแดดไปแล้วแต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคของเราไลฟ์เราในวันนี้นะครับ คือมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าคนเขาโดมาแล้วกูต้องทาคอพอคอปุ๊บหูฟังก็โดนคอมันก็เลอะ ปกติ คนเรียกเข้ามาดูแบบเชี่ยนี่ตัวเชี่ยเลยวะถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กันด้วยเด้อ Thank you for watching สวัสดีครับ